ทุกคนขอให้ได้จับทอง ทุกๆคนเด้อเพราะว่านี้มาพร้อมกัน เออ อ่ะ ยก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 จบทุกคนเด้อเออ ยกจบทุกคนเวียนเวียนมาเลยทุกคนได้ยกจบหมดเออแล้วให้ประธานวางนี่สุดท้ายเออ
อ่าผมส่ง เนี่ยนี่ก่อน
เดี๋ยวตอนนี้หนูขาชาลุกไม่ขึ้น
สาธุสาธุ
ค่ะ
อาธนาคุณ พุทธาภิยาธิกะพุทธาธิกาวิริยาธิกะทุกๆพระองค์ อยู่ต่อไป
เชิญตัวอิติปิโสวิเศษคาถาพุทธเจ้าเหมือนกัน
ภาวนา
มันเยอะเกิน พันยิ่งหมด ลุกได้ยังคะ ขาขาลุกไม่ได้แล้ว
ผมลุกแล้วล่ะ
โอ้ยเป็นใจ เป็นความสุข สวดมนต์ตักสิ่งที่ท่องคาถาและพุทธกรเป็นผู้นำที่ท่านเป็นผู้
อหังวะหังวิหาริโยอหังวิหาริโย สัมมาสันตาเกสาโรมานะสารังราตาเตสาเทวลันติเอเกตังจักวาราปรัมปราปูจิตาราเทวิยาหังมันธรรมิ
กลับไปถอดซะกลับไปซัก
ส่งไปส่งต่อไปทุกคนได้จบทุกคนได้จบจบแล้วจบทองกันแล้วให้ประธานวาง
เตนะสเตนะสุวัติโหตุเต
ไหวไหมคุณdanrongขึ้นไหวไหม
เตนะสเตนะสุวัติโหตุ
ฉีดมือไหมฉีดมือไหม
อืมอืม
มามามาเลยมือสองข้างพี่กั้นหายใจไว้นะถ้าแพ้ หลังมือเพื่อนหลังมือเพื่อนมือไม่อั้นอืม
ขอบคุณครับ
อ้าว กั้นไม่อยู่แล้ว
ขึ้นรายงาน
ฉีดมือไหม
ที่พยายามมอง
นี่ถามเนี่ยเขา
ฉีดมือ
เป็นอะไร
จบแล้วจบแล้ว
เอาเกือบสองบวก
อ๋อโอเคครับ
ทำไม
คุยข้างล่างเนาะ
ประธานครับประธานครับพิจารณาครับ
มันจะนิ่ม ทำไม
ยังไม่บอก
แบบนี้น้องใจเย็น
ให้ถามแล้วขอ
ใจเย็นครับ
ทำไอ้ของ
นี่
ของตัดอาจารย์
เมื่อกี้ที่ร้องอยากให้เดิน อยากลงเดิน
อยากลงเดินอ๋ออยากอยากมาลงดินอยากลงมาก
ไม่ได้เพื่อนลงไม่ได้
ยืดน้องที่
เดี๋ยวให้หนูโตกว่านี้
เพราะมันมันเป็นไอ้ไอ้นี่มันเป็นไอ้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 ขี้คาวหมดเดี๋ยวจะโรคติดติดขาไม่ได้เด็กๆผมด้านทางได้พอนี่ขี้คาวหมดแล้ว
เขาติดอะไรนะติดดูดนิ้วใช่ไหม
ไม่ดูเราก็แค่ไปใส่เฉย
ดี
ไปบางครั้ง ดูน้ำตัวเอง
ตัวเอง แต่จริงไม่งั้นไม่ได้น้ำนะตัวเอง
มันใส่เป็นหลอดดูด
จานจานจานเหินขอขอทั้งสองอย่าง
อย่าทิ้งนะ
ขอทั้งสอง
อย่าทิ้งนะ
ชอบกว้างไหม
เดี๋ยวนี้ชอบ
เหมือนกันเด็กเด็กรุ่นขนาดเนี้ยกินเสร็จปั๊บ บึ้ง
ไม่มีเชือกไหมไม่มีเชือกไหมแล้วก็แขวนบนยอดต้นไม้
กี่คน
แขวนบนยอดเลย
ฝรั่งบอกไว้ที่นะ เนี่ยตรงนี้ครับ
นะถ้ามีเชือกแล้วเราแขวนบนยอดเลย ถึงไหมล่ะ
ดูตรงนี้ครับ นี่นี่
ก่อน
เพราะรถ
ได้มาอีกรอบ
รถป้าห้า
เดี๋ยวมาอีกรอบ
ป้าห้ารถสิบสามแปด
ติดได้
รถคันที่เจ็ด
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ทางวัดมาทำการ ให้วัดมารับไป
อ๋อโอเค บอกให้วัดรู้ก่อนไหมงั้นเดี๋ยวคนอื่นเราไปเดี๋ยวร้อน
ไม่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าใครเอาไปก็ถือว่าไปทำบุญต่อ
ไม่ไม่ใช่วัดเอาไปเลยนะคนอื่นที่เข้ามา วัดไม่มีปัญหาคนอื่นที่เข้ามา โอเคเดี๋ยว
จะไว้ตรงนี้ไหม
เสียใจ
ถวายครับต้องถวายก่อน วางก่อน เดี๋ยวค่อยพิจารณาที่ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหน ลองดูก่อนนะ
ถ้าจะให้วัดมาเอาเราไว้ตรงนี้แหละ ให้วัดเห็น
เอาวางตรงนี้เราบอกลงไปบอกเอข้างล่าง
เออ
โอเค
บอกว่าตั้งไว้ตรงตรงฐานเจดีย์
เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้เราวางเรียบร้อย
ระวังสมบูรณ์แล้วของเราแล้ว
โอเคสมบูรณ์ละอันนี้ประธานกฐิน
ทราบพระธรรมทินาย
ถ่ายรูปถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังเดี๋ยวผมจะ
นาประธานด้วยครับประธานที่เอากฐินมากองมาถวาย
โมทนาบวกได้นะครับ
นาสาธุ